ปังปอนกับก๊วนเพื่อนมหัศจรรย์ พี่ลิง พี่ลิงสุดเลิฟของปังปอน เราไปเที่ยวด้วยกันมาหลายที่ทั้งในโลกอนาคต โลกไซเบอร์ พี่ลิงใจดีมากและสุดยอดฉลาด มีชื่อที่รู้จักกันว่าหนุมาน แปลว่าคางแข็ง เพราะเคยตกจากที่สูง คางกระแทกพื้นแต่ไม่ตาย พี่ลิงมีฤทธิ์มาก เพราะมีพ่อเป็นเทพเจ้าแห่งลม เวลาแต่งตัวเต็มที่ พี่ลิงจะหล่อมาก ผิวขาว มีขนเป็นเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว แถมยังหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ด้วย มีอาวุธเป็นตรีศูลกายสิทธิ์ นอกจากใช้สู้รบแล้ว ยังสามารถใช้เปิดประตูมิติได้อีกด้วย พี่ลิงมีลูกสมุนอีกมากมาย ย่อกายเป็นตัวเล็กๆเท่าเส้นขน เวลาพี่ลิงเดือดร้อน ก็จะออกมาช่วย พี่ลิงจะคอยสอน คอยห้ามปังปอนไม่ให้ซนเลยเถิด ปังปอนรักและเคารพพี่ลิงมากครับ
อุ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย
พี่หนุมานเป็นอะไรครับ บาดเจ็บหนักเชียว
พี่โดนเจ้าทศกัณฐ์วางแผนโจมตีในที่ที่ไม่มีลมพัดน่ะสิระบมไปทั้งตัว ห้องทึบตายแน่แล้ว
แล้วไม่มีลมมันเกี่ยวอะไรครับ ร้อนเหรอครับ หรือหาข้ออ้าง
ก็พี่เป็นลูกของพระพาย ถ้ามีลมพัดมาถูกตัว บาดเจ็บแค่ไหนก็ไม่ตาย อยากได้ลมแรงๆสักเฮือก
ปอนจัดให้ง่ายนิดเดียว สิ่งนี้ไงครับ ช่วยพี่หนุมานได้
ว้าว ฮะเจ้าสิ่งนี้เจ๋งจริงๆ เรียกลมได้ด้วย ปังปอนได้ของวิเศษอย่างนี้มาได้ไงเนี่ย ลมแรงแรง
ง่ายมากๆครับ เอามาจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า สนใจไหมปอนขายต่อถูกๆ
อ่ะแลกกับตรีศูลอาวุธของเราไปเลย
จะดีเหรอครับ
ถ้ามีสุดยอดของวิเศษนี่ต่อให้ตายหมื่นครั้งก็คืนชีพหมื่นครา เจ๋งกว่าสภาอาวุธทั้งหมดใน3โลก งั้นขอกลับไปแก้มือกับเจ้าทศกัณฐ์ก่อนนะ
โชคดีนะครับ หลายวันผ่านไป
สวัสดีจ้า
ดีจ้า พี่หนุมาน
โอ้ยโอ้ยยับเยิน
ทำไมเย็นกลับมาอย่างนี้ล่ะ ไหนว่ามีพัดลมแล้วจะเป็นอมตะไงครับ หรือว่าพัง เอ ก็ใช้ได้นี่นา แสดงว่าทศกัณฐ์ก็มีของวิเศษใช่ไหมครับ
เปล่าหรอกเพียงแต่ว่าที่สนามรบมันไม่มีปลั๊กไฟนี่นะลมก็เลยไม่ออกมาสักกระจึงอ่ะอาวุธก็ไม่มีโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวเลย
กำ